ShibaSwap ถึงไม่ได้รับมาตรฐานมากขนาดนั้นนะครับ จากคะแนนผู้เชี่ยวชาญแค่ 3% เท่านั้น มันเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเราไปรับชมหลังคลิปนี้กันนะครับ Moon ไปกับช่อง COIN NEWS MOON นะครับ เนื่องจากวันนี้เราได้ พูดถึงโปรเจกต์ ShibaSwap ได้คะแนนแค่ 3% จาก 70% คนที่ให้การตรวจสอบเนี่ย ก็คือ DeFi Safety นะครับ เป็นผู้ตรวจสอบแพลตฟอร์มอันเนี้ย และผลปรากฏว่า ShibaSwap ล้มเหลวในการ วัดเกณฑ์มาตรฐานด้วยนะครับ เพียงแค่ 2 ข้อจาก 22 นะครับ คือ ใช้แบบขั้นต่ำที่สุดแล้ว เขาบอกถ้ามี 2 ข้อเนี้ยมันจะผ่านเกณฑ์ทันที แต่ผลปรากฏว่าไม่ผ่านนะครับ โดยนักวิจารณ์ที่ชื่อว่า Rex Highgate นะครับ ผู้ก่อตั้งเนี่ย Skill นะครับ และ Caliban Consulting นะครับ โดยเขากล่าวเน้นย้ำถึงทีมของ ShibaSwap เนี่ยไม่ได้เปิดเผยตัวตนว่าขาดความโปร่งใสและเอกสาร โปรเจกต์ก็บ่งชี้ให้เห็นถึงข้อเท็จจริงที่ว่าพวกเขาไม่ได้มีการเก็บข้อมูลแพลตฟอร์มที่เป็นสาธารณะ ประวัติการพัฒนาหรือวิธีการทดสอบโค้ดในโปรโตคอลนั่นเอง แต่ปัจจุบันแพลตฟอร์มอยู่ระหว่างการตรวจสอบของนายเซลติกนะครับ ซึ่งทำงานร่วมกับ Crypto.com และ Ontology และ Neo และยังคงไม่มีการอัปเดตใดๆ เมื่อวันที่ 7 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ นักพัฒนาชื่อ Solidity นะครับ และนายโจเซฟได้โพสต์บทความเตือนสำหรับนักลงทุนที่ทำสัญญา Staking บนโปรโตคอลของ ShibaSwap นั้นอยู่ภายใต้การควบคุมของ ที่อยู่นะครับ กระเป๋าเงินเพียงใบเดียวสำหรับการดำเนินงานส่วนใหญ่ในวันแรก แม้ ShibaSwap จะมีการอัปเดตบัญชีเป็น Multi-Sig แล้วก็คือว่ามีคนใช้นะครับ หรือว่าไม่มีหลายบัญชี แต่ในภายหลัง ซึ่งการอนุมัติบัญชีมันต้องใช้อย่างน้อย 6-9 คนในการลงสัญญานะครับ ซึ่งจะทำให้ธุรกรรมต่างๆมันมีมาตรฐาน และสามารถใช้ธุรกรรมได้ แต่ถึงกระนั้นนะครับนายโจเซฟเนี่ยก็ยังคงมองว่ากระเป๋าเงินแต่ละใบเนี่ยอยู่ภายใต้การควบคุมขององค์กรเดียวเท่านั้น ฉะนั้นนายคริสนะครับแร็กซ์ นักวิเคราะห์ DeFi Watch ได้ออกมาแชร์คำเตือนของนายโจเซฟเกี่ยวกับความเสี่ยงในเรื่องของความปลอดภัยนะครับของโปรโตคอล ShibaSwap ซึ่งมีผู้ติดตามประมาณ 22,000 คนโดยประมาณนะครับของเขาและชี้ให้เห็นถึงผลลัพธ์ในการตรวจสอบโปรโตคอล DeFi Safety นะครับว่ามีความสำคัญขนาดไหนสำหรับวันนี้ข้อความนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ และท่านรู้จัก ShibaSwap มากขนาดไหน ShibaSwap ก็น่าจะเป็น โปรเจกต์โลกนะครับของ Dogecoin หรือ Shiba Inu นั่นเองนะครับก็เป็นพี่น้องกันเนาะ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมในคลิปนี้ด้วยกันนะครับและใครนะครับที่ สะสม ใน ShibaSwap ตัวนี้บ้างนะครับก็ขอ กด1เลยละกันนะครับผมอยากรู้จริงๆว่าใครเนี่ย ลงทุนในตัวนี้บ้างนะครับก็อยากรู้จริงๆแล้ว ShibaSwap เนี่ย ในภายหลังนะในคลิปอื่นเนี่ย ผมจะพยายามที่จะเอา ข้อมูลมา แชร์ให้กับใน Facebook ด้วยกันครับถ้าเกิดมันสามารถหาข้อมูลได้มากกว่านั้นนะครับก็มันเป็นแค่โปรเจกต์ย่อยนะครับถ้าเกิดมีรายละเอียดอะไรเพิ่มเนี่ยเดี๋ยวผมจะ ไปบอกท่านผู้ชมได้ด้วยกันนะครับในคลิปหน้าสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งและกดปุ่มติดตามนะครับเรามี4ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube Line กลุ่ม Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community สำหรับวันนี้นะครับในกลุ่ม Cryptocurrency Community เราจะทำไว้2กลุ่ม นะครับเดี๋ยว ให้ท่านผู้ชมเนี่ย ที่สนใจก็ทักเราเข้ามา เดี๋ยวเราจะนะครับส่งลิงก์ไปให้ ง่ายกว่านะเพราะว่า คุยใน Facebook เนี่ยมันอัปเดตมันไม่เหมือน YouTube นะมันไม่อัปเดตเท่าไหร่นะครับบางครั้งเนี่ยผมไม่เห็นด้วย แต่ใน Facebook เนี่ยหรือในเพจเนี่ยมันตอบโต้กันได้เลยนะครับงั้นผมแนะนำว่าให้เข้าไปแล้วเดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ไปให้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดี